สวัสดีครับ ครับ ตอนนี้จารย์แซ่บอยู่ที่ปากช่องครับ ก็จะมาซื้อไอ้ของอะไรนะ ของฝากร้านของฝาก ข้างบนชื่อร้าน วาสนาวาสนา ตรงนู้น วาสนา ร้านนี้ขายพวกกุนเชียง พวกหมูยอ พวกแหนม พวกอะไรนี่อร่อยครับ อร่อย เดี๋ยวพาไปชม นี่คือร้านของ อยู่ก็อยู่แถวแยก เนี่ยแยกไฟแดงปากช่องตรงนู้นเนาะ เดี๋ยวเราเปิดของแป๊บหนึ่ง ร้านนี้ของอร่อยครับกุนเชียงอร่อย กำลังว่าจะทำขาย นี่กระเป๋าเรา เฮ้ยแว่นอะไรอยู่วะอันนี้แหละ แว่นนี้ก็ได้อ๋อ เดี๋ยวปิดก่อนสมบัติเยอะ นี่ เดี๋ยวพาไปชมกันนะครับ ของกินเพียบ <coughs> อ่ะเดี๋ยวกลับกล้องกัน นี่อ้าวเวลาแมสไม่ได้ใส่ได้ไหมวะ แมสอยู่ไหนวะเนี่ย พามาดู ผมจะกินร้านนี้ประจำนะฮะ เดี๋ยวจะทำขายพวกอะไรนะหน้าร้านเนี่ย นี่อร่อยมากนะครับ กุนเชียงเนี่ยจะให้ดีเนี่ย ผมว่าอร่อยก็คือแบบ ที่มันมีมันหน่อยนะ สูตรเนื้อนุ่มนี่ก็ได้นะที่มันมีมันแทรกหน่อย ถ้าเป็นเนื้อล้วนๆนี่มันจะแข็งไปนิดนึงมีกุนเชียงปลาด้วยนะครับ แต่ผมว่า หมูอะสีมันสวย นี่สูตรเนื้อนุ่มเขาเนี่ยนี่อันนี้นะอันนี้นะ แล้วพวกนี้จะเป็นของมีของกินเยอะเลยนะครับ ที่ผมซื้อประจำก็จะมีกุนเชียงมีหมูยอแล้วก็ มีแหนม แหนมไซส์นี้ซื้อประจำเดี๋ยวแป๊บ เนี่ยไซส์นี้ซื้อประจำแหนมเจ้านี้อร่อยนะครับ แหนมวาสนาเนี่ยอร่อย มีกุนเชียงเดี๋ยวจะไปทำไข่กระทะ test ก่อน ไม่มีอะไรทำมาขายไข่กระทะหน้าบ้านเล่นๆนี่นะครับ ร้านของกินเยอะนะครับ ที่นี่ของกินเยอะ นี่เพียบอ๋อมีอันนึงอร่อยกับแกล้มอย่างดีเลย หมูฝอยหมูฝอยหมูฝอยนี่คือหมูพูดมากเฮ้ยไม่ใช่ นี่ หมูแบบนี้ ไม่ใช่หมูหยองนะหมูฝอยอะ อันนี้หมูหยองจะเป็นแบบนี้นี่หมูหยองอันนี้หมูฝอย ใช่ไหมวะอ๋อหมูฝอยกรอบเนี่ย เป็นกับแกล้มอย่างดีเลยจะบอกให้ อันนี้หมูทุบ นี่หมูหยองนี่ขนาดเล็ก อันเนี้ยอร่อย บอกเลยว่าอร่อย หมูฝอยนะหมูฝอย หมูพูดมากแฮ่ไม่ใช่ แล้วก็มีแบบเป็นหมูแผ่นเนี้ยหมูอันนี้ผมว่าส่วนตัวผมว่ามันแข็งไปนิดนึง <coughs> แล้วหมูสวรรค์อันนี้ก็อร่อยนะครับ จะชอบแบบเนี้ย นี่มีพวกหมี่โคราชนะครับหมี่โคราชวาสนา นี่พร้อมปรุงเดี๋ยวก็จะมีหมี่โคราชจานแซ่บแฮ่ นี่อร่อย อย่างเงี้ยอร่อย ป่ะเอาเท่านี้ก่อน นี่อะไรกุนเชียงอะไรขนาดเล็กก็มีนะครับ นี่กุนเชียงไก่มีกุนเชียงไก่กุนเชียงปลากุนเชียงหมู เป็นหมูเนื้อนุ่มกับหมูแบบเกรด อีกเกรดหนึ่งของเขาอะผมก็เรียกไม่ถูก แต่ผมว่าผมชอบหมูเนื้อนุ่มนะ อ๋อนี่พรีเมียมอ่ะนี่พรีเมียม ของกินเพียบ เอาเท่านี้ก่อนดีกว่า ไหมของกินเพียบแล้วจะมีที่ใส่ป่ะวะเนี่ยเอามอไซค์มาด้วยขับรถกับโคราชด้วย ได้ป่ะวะได้อยู่นะ เราไปทำหมูกระทะเฮ้ยไม่ใช่หมูกระทะไข่กระทะ เผื่อใครผ่านมาก็ แวะมากินกันนะครับ เอาเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวพบกันสถานีต่อไป